บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Alhamdulillah ร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีม อินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีม อินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์มิทรงเอาผิดต่อประชาชาติของฉัน กรณีที่เขาเพียงแต่นึกคิดสิ่งที่ไม่ดีในใจของเขาเท่านั้น โดยมิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำ เห็นหรือยังว่า islam ของเราสูงส่งเพียงใด มุส muslim คนใดซึ่งคิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าด้วยตัวเขาเองหรือกับผู้อื่น เพียงแค่คิดไม่ดีเฉยๆ ทว่าไม่ได้พูดออกมาหรือไม่ได้ลงมือกระทำ เช่นนี้ศาสนาไม่ถือว่าเขามีความผิดแต่อย่างใด เพราะเขาเพียงแค่คิดไว้เฉยๆ แต่ตราบใดที่เขาลงมือทำหรือพูดในสิ่งที่เขาทำ เขาคิดไม่ดี เช่นนี้เขาจึงจะมีความผิด สังคมปัจจุบัน muslim เราพูดหรือเราลงมือกระทำทุกเรื่องที่เราคิดไม่ดี เราโพสต์ทุกเรื่องในสิ่งที่เราคิดไม่ดี เราจะมีความผิดทันที เพราะความผิดจะถูกบันทึกก็ต่อเมื่อเราลงมือทำหรือแสดงทัศนะอย่างเปิดเผย โปรดระวังคำพูดระวังการกระทำที่เราคิดไม่ดีเสมอ islam ป้องกันมิให้เกิดฟิตนะห์แก่ตนเองและผู้อื่นทุกวันนี้ซึ่งเต็มไปด้วยฟิตนะห์เพราะเราคิดไม่ดี เพราะเราไม่ดีตามที่คิด เราคิดไม่ดี เราลงมือทำสิ่งไม่ดีตามที่คิด สังคมก็วุ่นวาย ความรักความเป็นพี่น้องขาดสะบั้นลง เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เถอะ ชีวิตก็เปลี่ยนให้ islam นำหน้าวิถีชีวิตของเราในทุกอนูแห่งชีวิต เราจะมีความสุขอย่างเปี่ยมล้น โดยคิดดี พูดดี และคิดดี ทำดี แต่ถ้าคิดไม่ดีก็ไม่ต้องพูด และไม่ต้องลงมือทำด้วย สังคมเราก็จะเปี่ยมสุขได้เช่นเดียวกัน วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์